สวัสดีจ้ะอย่างเป็นทางการจ้ะ เมื่อกี้พาไปเก็บมะเดื่อฝรั่งกับพาชมสวนเล็กๆน้อยๆของเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ แล้วก็ได้มะเดื่อฝรั่งมา4ลูกจ้ะ นี่จ้ะจะเอามาให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไงจ้ะ หวานมากจ้ะพันธุ์นี้จ้ะ อร่อยมาก มี2พันจ้ะ เดี๋ยวลองลูกนี้เลยจ้ะ ลูกเนี้ย ดูที่2ลูกเนี่ยมันแบบ มันสุก มันงอมคาต้นเลยจ้ะ จนแบบเด็ดแล้วขั้วหลุดอะจ้ะ มันเป็นพันธุ์เขาเรียกพันธุ์ตุรกีจ้ะ ไม่รู้ว่า แต่ว่าเนี่ยจ้ะ ลูกมันใหญ่นะจ๊ะ ใหญ่มากจ้ะ ใหญ่เข้าปาก เนี่ยจ้ะ ดูจ้ะ มันสุก เนี่ยลูกมันเป็นอย่างเงี้ยจ้ะ เดี๋ยวจะเอากิ่งมันไปปลูกที่บ้านเราจ้ะ ถ้า FC คนไหนอยากได้กิ่งพันธุ์มันไปปลูกจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันอยู่กำแพงเพชรจ้ะ อยู่อำเภอคลองลานจ้ะ ยังไงก็ถ้าอยู่ใกล้ๆ ถ้า FC อยากได้ คนเข้าป่าไปด้วยกันกลับบ้านเดือนพฤศจิกาเนี่ยจ้ะ คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ ถ้าอยู่ใกล้จะเอาไปให้จ้ะ หรือจะส่งทางไปรษณีย์ไปให้จ้ะ แต่ถ้าอยู่ไกลไม่ไปนะจ๊ะ นี่จะสวยมาก หวานฉ่ำนี่เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูจ้ะ อุ้ย มันกินได้ทั้งเปลือกนะจ๊ะ นี่จ้ะข้างในมันเป็นอย่างนี้จ้ะ ชิมกันเลยจ้ะ ชิมกันเลยจ้ะ ว่ามันเป็นยังไง หวานอร่อยจ้ะ อร่อยมาก ปีนี้ปีที่2จ้ะ ที่2หรือปีที่3จ้ะ ปีที่แล้วก็ได้กินจ้ะ แต่ไม่เยอะ แต่ปีเนี้ยเยอะเต็มต้นเลยจ้ะ นี่จ้ะ อร่อย อร่อยอ่ะ ขอบอกค่ะทุกคน ลูกนี้ก็เป็นอย่างนี้จ้ะ อร่อย ของโปรดของคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ นี่จ้ะ หวาน ไม่มีคำบรรยายใดๆ อร่อยอะจ้ะ มันไม่หวานฉ่ำนะจ๊ะ แต่มันหวาน เขาบอกว่ามันมีประโยชน์มากนะจ๊ะ รอบแรกได้สี่ลูก รอบนี้ก็ได้สี่ลูก รอบที่สามก็จะได้สี่ลูกอีกอะจ้ะ สองลูกนี่อิ่มแล้วจ้ะ อีกสองลูกนี้เอาไว้กินตอนเย็นจ้ะ จ้ะ ถ้า FC คนไหนอยากได้กิ่งพันธุ์มันเอาไปนะจ๊ะ คอมเมนต์มาได้จ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันกลับบ้าน เดือนพฤศจิกายนเนี้ยจ้ะ ตัดไปแล้วไปถึงบ้านเราอาจจะส่งไปรษณีย์ไปให้ได้จ้ะ อยากได้กิ่งพันธุ์นะจ๊ะ อร่อยจ้ะ สองลูกนี้ไว้กินตอนเย็นจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ คลิปหาเห็ดยังไม่มีให้จ้ะ เพราะป่ามันเปี่ยว ไปเก็บทุกวันนะจ๊ะ ได้มาทุกวัน แต่ว่าไม่กล้าถ่ายวิดีโอ เพราะคุยดังแล้ว เผื่อคนเขาแอบซุ่มอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ก็ไม่กล้าถ่ายวิดีโอ ยังไงก็ฝากคนเข้าป่าน้องใหม่คนนี้ด้วยนะจ๊ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันวันนี้ก็ต้องขอลาผู้ชมไปทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า